แตงร้านต่อครับหลังจากเก็บถั่วฝักยาวเสร็จโอ้โหเก็บเอาเก็บเอามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ย้อยย่ำยาง เก็บเลยครับโอ้โหฟินฟิน ฟิน
สั้น
ลูกสั้นแต่ก็น่าจะอร่อย แตงขาวนะครับผม เราปลูกผสมกันไปนะครับทั้งแตงขาวและแตง เขียว
นี่ลูกนี้ใหญ่
นี่ มาครับมาครับอีกหนึ่งผลผลิตของเรานะครับผมก็คือ แตงร้านนะครับเก็บแตงร้านต่อครับหลังจากเก็บถั่วฝักยาวเสร็จโอ้โหเก็บเอาเก็บเอามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหดูสิครับผลผลิตของเรา เริ่มจะโรยลาแล้วแต่ก็ไม่เอาครับพรุ่งนี้มาเก็บด้วย อืมไปมืดแล้วมืดแล้ว อ๋อเอาเลยนี่มันลูกไม่สวยครับ ลูกนี้ กำลังอ่อนพอดี นี่โอ้
หัวอ่อน
อืม เก็บไปเลยเก็บไปเลยเดี๋ยวหาว่ามันเก แตงร้านนะครับ
ผีมาเบิ่งสิ
ผลิตภัณฑ์แตงร้านอันนี้ก็เก็บเลยมั้งนี่
นี่
หรือเปล่า โอ้โหดูสิครับลูกนี้ สวยงามมากอือหือ ฟินฟินเลยครับเก็บแตงร้านยามเย็น ยามมืดมืด
สามลูกเลย
ยังไงลูกหนึ่ง โอ้ดูสิครับกำลังอ่อนกำลังน่าทานเลยครับผม เก็บแตงร้านบนคันนา คันนาทองคำของเรามีเก็บทุกวันนะครับผม ผลผลิตของเราในวันนี้โอ้โห เช็ดเชื่อแล้วก็ กัดกิน อร่อยฟินฟิน กินแตงบนคันนา นี่นะครับผมผลผลิตความสุขของเรานะครับผม ปลูกไว้ได้ทานนะครับผม ปลูกก่อนทานก่อนนะครับผมผมจะปลูกเป็นชุดนะครับทั้งหมด สามสี่ ชุดนะครับผมอาทิตย์
อืมอยู่ตรงนี้
ก็ปลูกทั้งหมดหนึ่งเดือนก็ไล่กันมาเป็น
ตรงนั้นเอาไหม
ยังอันนี้ยัง โอ้โห ย้อยย่ำยาง เก็บเลยครับโอ้โหฟินฟิน ฟิน
สั้น
ลูกสั้นแต่ก็น่าจะอร่อย แตงขาวนะครับผม เราปลูกผสมกันไปนะครับทั้งแตงขาวและแตง เขียว นี่แตงขาวนี่ก็อร่อยนะครับ แตงขาวนี่ก็อร่อยสวยงาม ไหน อะไร เก็บเอาสิ เก็บเลย
เอาไหม
อืมเอาเลยครับ อือหือทั้งกินทั้งฟินนะครับผม
เนี่ยเหรอ
เก็บแตงยามเย็น ยามแลงจะมืดแล้ว
วัน เอาไหม
เก็บทุกวันต้องเก็บทุกวัน ถ้าไม่เก็บจะไม่มี
เนี่ยเอาไหม
เอาเลย พรุ่งนี้จะได้ลดภาระในการเก็บ เพราะพรุ่งนี้จะมาอีกทีก็คือมื้อลืนนู่นน่ะ
เนี่ย
เอาไป เออเยอะเกินก็ไม่เอา ทำทำไม นี่นี่นี่ ฟินฟินนะครับ ปลูกผักยามเย็น ปลูกผักยามเย็นมา เก็บแตงกวา แตงร้านบนคันนานะครับ หลังจากเก็บถั่วฝักยาว ก็จะปลูกแตงนะครับผม ปลูกผักแบบไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่าในแปลงนาของเรามีน้ำ ทั้งซ้ายและขวานะครับ น้ำเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้อง ไม่ต้องรดน้ำนะครับ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำ <laughs> โอ้เริ่มมืดแล้วครับ สีสัน เริ่มจะมองไม่เห็นแล้วครับ
ไปไหมอะ
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
เราจะซื้อของมาแล้วอะ
เก็บไปเลย ผลผลิตของเราเก็บได้ทุกๆวัน เก็บแตงกวาแตงร้าน รีบเก็บครับ รีบเก็บ บางครั้งเราก็มองไม่เห็นนะครับ ใช่ไหม เออ บังใบ ใบบังเราก็มาเก็บในอีกวันหนึ่ง ก็จะมองเห็นเขาก็จะโตแล้วก็จะแก่ <laughs> ฟินขนาด ทั้งเก็บทั้งกิน แตงกวา แตงร้าน บนคันนา ขันนาทองคำนะครับผม ปลูกก่อนไม่ทันก่อน ผลผลิตที่ น่าปลูกปลอดภัย ปลอดภัย ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราปลูกแบบไร้สารเคมีนะครับผม ไม่ได้ ฉีดยาฆ่าแมลงใดๆนะครับ ปลูกเองทานเอง แมลงเต่าทองก็จะมา วนเวียนอยู่เต็มไปหมด <laughs> ข้าวสวยงามมาก ข้าวลุงนะครับ ไม่ใช่ข้าวเรา ข้าวคนอื่น แต่ว่าคันนานั้น เราจัดการให้เลย เพราะเรามาปลูกแตง บนชายแดน คันนาคันนี้ก็เลย เกลี้ยงสวยงาม ตลอดนะครับ ก็อาศัยเวลาป้ามาแล้วก็แบ่งแตงถั่วให้ทานนะครับ ถั่วฝักยาวบนคันนา ไหนไหนไหน ไหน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  ทำไม ไม่เอาเล็กเล็กอยู่ เล็กจริงๆ อันนี้คือยังเล็กอยู่นะครับ เราสามารถเก็บได้อีก วันสองวัน อืมโอ้ยังไม่สุดอีกเหรอ ยังไม่เก็บอีก อืมเหลืออีกเยอะ
ก็กระสอบ
เหมือนจะเก็บ ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าตอนเก็บไปนี้เมื่อวานก็ กระสอบหนึ่งก็เกือบเต็มกับหนึ่งตะกร้า ปลูกผักบนคันนา โอ้โห เอาจนมืดเลยนะครับวันนี้ บรรยากา ยามเย็น ไหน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  ไหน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  อ๋อลูกนี้เอาเลยครับพอแล้ว นี่เวลาเก็บแล้วก็ เด็ดเอาเลยจริงๆต้องใช้กรรไกรแต่ว่าเราไม่เอากรรไกรมาเพราะว่าถ้าเด็ดหัวเขาจะช้ำ ถ้าเก็บหลายวัน มันก็จะมีผลทำให้ แตงของเรานั้น เน่าได้นะครับแต่ว่า เราไม่ได้เก็บไว้หลายวันเพราะว่าแต่ละครั้งก็ ไปขายหมดได้ในวันเดียว นี่คือ ผลผลิตของเรานะครับผมแตงร้าน ปลูกปลูกผักบนคันนา คันนาทองคำของแท้ครับผม ปลูกเองทานเองอร่อยเอง ไหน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 มืดแล้วมืดแล้ว อืม ลูกนี้เอาเลยครับลูกนี้ นึกว่าจะหมดแล้วยังเหลืออีกรอบสุดท้าย โอ้โห ท้องฟ้าก็มาแล้วครับไม่รู้จะตกอีกไหมคืนนี้หลังจากเว้นช่วงมา หลายวัน ไม่ใช่หลายวันสิเมื่อวานก็ตกอยู่ปล่อยๆนะครับตอนเช้า เก็บแตงร้านกันครับผม ผลิตที่ได้ของเรา มีให้เก็บทุกๆวันนะครับผม มีให้เก็บทุกๆวัน แบบนี้ เสาร์อาทิตย์ก็มีคนช่วยเก็บนะครับ นี่คือบรรยากาศ รอบๆด้านนะครับผมของแปลงผักของเราทั้งแปลงถั่วและแปลง แตงร้านนะครับตรงนั้นก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับท้ายหมู่บ้านแล้วก็เดินมาประมาณ ร้อยเมตรก็จะเป็นแปลงถั่วฝักยาวของเรา แล้วก็เป็นแตงนะครับผม ชมสามร้อยหกสิบองศาอันนั้นก็จะเป็นภูเจ้าก้อนน้อยอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมอะไรครับ มันเป็นอะไร
ตรงนั้นตรงนั้น
ไหน
ตรงนั้น
มันเป็นอะไร มองไม่เห็น มองไม่เห็น อือหือ
ไม่เห็น
อืม
นี่ไงเอาไหมนี่
เอาเลยเด็ดมาเลย
นี่
เอานั่นไม่เอามันเล็กอยู่มันผอมอยู่ อืมทั้งเก็บทั้งกิน
แล้วลูกนี้อ่ะ
ยังยังก้นยังแหลมอยู่
ตูด
อืมต้นยังสมบูรณ์อยู่นะครับยังเขียวขจีอยู่โอ้โหอันนั้นไปออกซะสูงเลย เลยตามไม้ขึ้นไป เออเอาไม้สอยเอา อืม จริงๆต้นสุดท้ายมันจะเลื้อยไปทางนู้นเนาะเสียดายที่ โดนเครื่องตัดหญ้าไปก่อน โอ้โห มืดแล้วมืดแล้ว เป็นไงครับ ได้เยอะไหม เป็นไร เออเออนั่นแหละถ้าบางมันไม่เห็น ปลูกผักบนคันนา คันนาทองคำโอ้ข้าวดูกลัวจะล้มจังเลยนะนั่น งาม งามจัด โอ้บรรยากาศยามเย็นของเราครับเย็นจริงๆเย็นจริงค่ำจนมืดแล้วตอนนี้ อือหือ <laughs> เออ กินอย่างอร่อยโอเคสำหรับคลิปนี้ไหนยกมาดิ ออกมาชุดนั้นนะ นี่ชุดสุดท้ายนะครับผม ไหนได้เยอะยัง
อืม
แตงร้าน โอ้
มองเห็นไหมเนี่ย
แค่จุดเดียวนะครับผม ยาวไปถึงนู้นนะครับผม ยาวไปถึงตรงนู้นนะครับกองขาวๆคือแตงกวาของเรานะครับผม แตงกวาแตงร้านของเราที่เก็บไว้เดี๋ยวเราจะเอาตะกร้ามาใส่นะครับผม ส่วนลูกเล็กๆเขาก็กำลังเป็นนะครับผม มาเก็บตอนกลางคืนเราก็จะ <laughs> แบบนี้แล้วครับผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องสาวน้อยผู้ไท ใจรัษ์เกษตรด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะพามาชม
เห็นอยู่แล้ว
ผลผลิต ที่เราปลูกผักบนคันนาปลูกอยู่ในบ้าน
ข้าวอ่ะ
แล้วก็ได้ผลผลิต
สูงเท่าเราเลย
ให้เราแบบนี้นะครับผมปลูกเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม